สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าในยุค สี่จี เนี้ยทำให้พฤติกรรมการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะ เราเป็นโรครออะไรไม่ได้ และก็เบื่ออะไรไม่เป็น ในวันนี้จะมาแก้ปัญหาโรครออะไรไม่ได้ ด้วยโทรศัพท์มือถือค่ะ
ที่ยังเหลือให้ทำก็คือแน่นอนค่ะ ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว หรือไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร แต่ถึงเอาตัวออกไปก็ยังรอไม่ได้ ก็เลยเกิดเป็น Application QueQ ให้แอปช่วยต่อคิวแทน นอกจากคิวที่ร้านอาหารที่เริ่มเห็นใช้แอปนี้แล้ว ยังมีเรื่องของธนาคารที่เริ่มนำแอปนี้เข้าไปใช้นำร่องหลายสาขา ผลดีที่เห็นได้ชัดเจนอย่างแรกก็คือ หนึ่ง ลูกค้าอย่างเราสบาย บริหารการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เอาเวลาไปทำธุระที่อื่น ถึงคิวเดี๋ยวแอปเด้งขึ้นมาแจ้งเอง สอง บางสาขาที่ไม่เยอะค่ะ จะไปยืนเบียดกันทำไม พอธนาคารใช้ระบบต่อคิวผ่านแอปได้ค่อยยังชั่วเลยค่ะ ไม่ต้องไปยืนออกันอัดกันอยู่ในสาขา
จองคิวก่อนที่จะมาถึงที่แบงก์พอใกล้ถึงคิวแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนอีก มันทำให้เราใช้เวลาได้คุ้มขึ้นนะครับ
มันสามารถจองคิวล่วงหน้าตั้งแต่ผมเนี่ยถึงที่จอดรถได้เลย ก็คือไม่ต้องมานั่งยืนรอที่สาขาอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกธนาคารเนี่ยมีบริการแบบนี้ เพราะว่ามันก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตให้เราอะไรเงี้ยครับ
เราสามารถที่จะเอาเวลาที่รอบัตรคิวอะนะคะ ไปช้อปปิ้งหรือว่าไปเดินเล่นนะคะ ได้หมดเลย Application เนี้ยตอบโจทย์สำหรับทุกวัยเลยนะคะ เพราะว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ
ดูคิวได้ว่าตอนนี้มันเยอะมากน้อยแค่ไหน เราสามารถที่จะคำนวณเวลาได้ ถึงคิวเราเรามาถึงสาขาค่ะ เราก็สามารถเข้าใช้บริการได้ทันทีเลย
การที่ธนาคารนำแอปมาปรับใช้ว่าง่ายๆก็ดีกับลูกค้าและก็ดีกับธนาคารเองด้วย
เห็นลูกค้าหลายท่านที่ลองใช้แล้ว รู้เลยว่าเป็นประสบการณ์ที่แตกต่าง บรรยากาศในสาขาก็ดีขึ้น
พอลองมาดูสาขาที่ใช้ Application ต่อคิวแทนแบบนี้ ถือว่าชีวิตดีขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ
YouTube เปิด Pop-up Space ครั้งที่ สอง ในไทยเน้นเวิร์กช็อปสร้างคอนเทนต์ วี อาร์ และ สามร้อยหกสิบ องศา Belkin เปิดตัวอุปกรณ์เสริม ยู เอส บี ซี ตอบโจทย์ครอบคลุมการใช้งานมือถืออุปกรณ์ตั้งโต๊ะและในรถยนต์ Yi เทคโนโลยี เปิดตัวกล้อง Yi Camera รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการในประเทศไทย สิงคโปร์เปิดทดสอบแท็กซี่ไร้คนขับคาดใช้จริงในปี สองพันสิบแปด
ลองดูค่ะ คุณผู้ชมคะ ต่อไปมาธนาคารนะ ไม่ต้องมายืนต่อคิวโหลด Application แล้วต่อคิวแทนคุณค่ะ จะช่วยสนับสนุน startup ไทยได้ก็ต้องอาศัยองค์กรใหญ่ ๆ แบบนี้นำงานแบบนี้มาทดลองใช้จริงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ